สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆในแฟนเพจ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรีวิว สินค้ารองเท้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ วันนี้ผมก็ได้หยิบเจ้าตัวรองเท้ารุ่นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็รีวิวมาบ่อยมากนะครับ นั่นก็คือรองเท้า Nike Mercurial Vapor สิบสาม นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างตรงที่ว่ามันเป็นรองเท้าหนังแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันมีความพิเศษยังไงแบบไหนกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรีวิวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปยาวๆนะครับ เวลามีคลิปไหนใหม่ๆ มีเวลามีรีวิวตัวไหนใหม่ๆ ก็จะได้รับทราบรับชมก่อนใครนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ นั่นก็เป็นรองเท้า Nike Mercurial นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่รีวิวมาบ่อยมากนะครับ เยอะแยะมากมายจริงๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้ที่รีวิวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีความพิเศษตรงที่ว่าตัว upper ของตัวรองเท้าทั้งหมด มันทำมาจากวัสดุหนังแท้นะครับ ซึ่งวัสดุหนังที่นำมาใช้เป็นวัสดุหนังวัวนะครับ ไม่ใช่หนังจิงโจ้ใด ๆนะครับ เป็นหนังวัวนะครับ ซึ่งตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในรองเท้าในคอลเลกชันพิเศษนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่ทำเป็นรุ่นที่เป็นหนังแท้นะครับ นั่นก็คือรองเท้า Nike Phantom จี ที นะครับ แต่ตัวนั้นผมไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เอาตัวนี้มารีวิวให้ชมแทนเพราะว่าผมคิดว่ามันสวยกว่านะครับอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆที่ชอบในความเร็ว แล้วก็ในสายสปีด จะได้รู้ว่ารองเท้าหนังแท้มันไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่บอกไปมันคือเป็นรองเท้าสายสปีดนะครับ Nike Mercurial นะครับ อย่างที่รู้จักกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ upper มันจะแบ่งเป็นตัวรองเท้าสองชั้นนะครับ ถ้าเรามองสังเกตดูดีๆ ชั้นด้านนอกมันจะเป็นวัสดุหนังนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังวัว เราจะเห็นสามารถเห็นตัวหนังได้อย่างชัดเจนนะครับ มันมีความนุ่มมากนะครับ เนี่ยผมบีบให้ดูนะ เนี่ยมันนุ่มมากนะครับ นุ่มมากๆ ตัว upper ชั้นด้านนอกนะครับ จะเป็นหนังแท้นะครับ ข้างเท้าด้านนอกจะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ อ่า เป็น Nike ลายไฟนะครับ ลายสายฟ้านะครับ ลายสายฟ้าพาดยาวมาจนถึงด้านส้นเท้าเลยนะครับ อ่า ส่วนด้านส้นเท้าจะมีคำว่า Nike นะครับ เป็นตัวหนังสือสีน้ำตาลออกทองทองนิดนึงนะครับ สีเดียวกับสัญลักษณ์ Nike นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ ข้างเท้าด้านในก็จะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ ติดอยู่นี่ส่วนข้างเท้าด้านในก็จะเป็น วัสดุหนังนะครับ หนังวัวนะครับ อันนี้คือ upper ชั้นด้านนอกนะครับ ส่วน upper ชั้นด้านในอีกชั้นหนึ่งจะเป็นวัสดุผ้า Flyknit นะครับ ถ้าเราจะมองเห็นได้ชัดก็บริเวณตรงที่เป็นลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนตัว upper นะครับ ตรงลิ้นรองเท้าก็จะ ที่เป็นผ้าตรงนี้ก็จะถูกยึดไว้กับตัวตัว upper หนังนะครับอ่า นี่นะครับ เชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกรองเท้าสีดำนะครับ เชือกสีดำนะครับ เส้นก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พอประมาณนะครับ มีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คู่นะครับ สลับฟันปลาเข้าออกนะครับ ด้านบนจะเขียนว่า Vapor สามหกศูนย์ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ มันนุ่มมากๆนะครับ นุ่ม นุ่ม นุ่มจริงๆเลย อ่า ผมจะบีบอีกข้างให้ดูก็แล้วกัน เอาที่ดันส่งออกก่อนเนี่ย เนี่ย นุ่มมากนะครับ นุ่มนุ่มนุ่มจริงๆ อ่า อันนี้นะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับ insole ด้านในก็จะเขียนคำว่า Mercurial นะครับ อยู่ด้านใน ส่วนตัวนี้ไซส์ ไซส์ก็เป็นไซส์นี้เลยนะครับ นี่ Make in อะไรดูเองเลยนะครับ นี่ โอ้โห Make in Bosnia ด้วยนะ อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ไซส์ สี่สิบเอ็ด ก็คือไซส์ที่ผม สวมใส่รีวิวทุกๆครั้งนั่นเองนะครับ ส่วน insole ด้านในก็นะครับ ก็จะมีแผ่นรองรองเท้านะครับ เป็นแผ่นผ้าด้านบนนะครับ ส่วนพื้นก็จะเป็น soft แบบ Nike Grip นะครับ เทคโนโลยี Nike Grip กันไม่ให้แผ่นรองรองเท้าลื่นไหลไปด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่ ส่วน insole บริเวณด้านในนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยี Nike Grip สีเขียวนะครับ เป็นแผ่นรองรองเท้าสีเขียวชั้นด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ ส่วน บริเวณ insole บริเวณส้นเท้าก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เสริมด้วยฟองน้ำ แข็งมาก โอ้โห แข็งมากนะครับ อันนี้คือเคาะแบบ เจ็บมือเลยนะครับเนี่ย อ่า อันนี้ก็ insole อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ แกะให้ดูทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงปลายเชือกตรงนี้มีคำว่า Mercurial นะครับ นี่ เป็นตัวรองเท้าหนังแท้นะครับ แล้วก็ ข้อดีของมันคือ คนหน้าเท้าบานใส่ได้นะครับ ใส่ได้แบบสบายๆเลยไม่บีบเท้าเลยนะครับ ผมลองสวมใส่ดูแล้ว ใส่ใส่นุ่มมาก ใส่นิ่มมากนะครับ ตัวนี้ บอกได้เลยว่าใครเป็นเป็นคนที่ชอบรองเท้าสายสปีดเบาๆนะ แล้วก็ ชอบในความที่เป็นรองเท้าหนังนะ ผมบอกได้เลยว่าต้องต้องจัดต้องจัดเก็บไว้จริงๆคู่นี้ สวยงามแล้วก็ดุดันด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดูชุดพื้นนะครับ ชุดพื้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างจาก อ่า เอ็ม วี สิบสาม นะครับ ก็เป็นชุดพื้นชุดเดียวกันนะครับ สีชุดพื้นก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มใสนะครับ ด้านในเป็นสีน้ำตาลนะครับ ปุ่มสีน้ำตาลด้านในนะครับ ส่วนชุดพื้นตรงตรงตรงพื้น อ่า สองส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีสีเทานะครับ สีเทาเข้มนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ มันจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมี ป้ายติดนะครับ ความหมายก็คือรองเท้าชุดพื้นตัวนี้ อาจมีความชำรุด ในขณะ ที่สวมใส่ไปนานๆนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราใช้ไปนานๆ พื้นรองเท้าก็อาจเกิดการชำรุดได้นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของปุ่มนะครับ ด้าน ส้นเท้ามีสี่ปุ่ม ด้านหน้าเท้ามีเจ็ดปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม chevron stud นะครับ ปุ่มใบเมียนลูกศรนะครับ อ่า และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มันจะมีรอยเย็บอยู่ตรงตรงนี้ ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เย็บมาถึง รอบๆตรงนี้นะครับ เย็บมาถึงตรงนี้นะครับ อ่า นี่ แล้วก็มีรอยเย็บตรง พื้นรองเท้าตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ปกติแล้วรองเท้ารุ่นนี้จะมี รอยเย็บอยู่ที่เดียวก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เดียว ตรงข้างนี้จะไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรองเท้าหนังนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหนัง หนังอ่ะ มันเรียบติดกับตัว upper ที่เป็น Flyknit ด้านในคือ แนบชิดมากนะครับ เนี่ยมัน มันเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็น upper ที่เป็นสองชั้นนะครับ อ่า อันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมา ชั่งน้ำหนักให้ดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับ น้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมเอาข้างนี้นะครับ ชั่งเลย นี่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กรัมนะครับ สอง สองร้อยหนึ่ง กรัมนะครับ รองเท้ารุ่นนี้ที่เป็น Vapor นะครับ จากที่เคยชั่งมาก็จะอยู่ ที่เป็นรองเท้ารุ่นธรรมดาไม่ใช่รุ่นหนังแท้นะครับ ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักก็อาจจะมา มากกว่ากันนิดนึง เพราะว่ามันเป็นรองเท้าหนังแท้นะครับ แต่ถ้าให้เทียบแล้วก็ ไม่หนักเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เอามาฝากให้สำหรับใครที่ชอบรองเท้าสายสปีด แล้วก็เป็นรองเท้าหนังแท้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ยังจะมีอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ที่จะสวมใส่ให้กับ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่ ในการสวมใส่รีวิวให้ดู รอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม